ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามชมช่องครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้ผมมีเมนูมาแนะนำนะครับก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับผัดกะเพราหมูสับนะครับแต่ว่ามีวิธีการที่ผัดแบบยังไงถึงจะให้ผัดกะเพราของเราอร่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับว่ามีอะไรนะครับก็นี้ผมก็จะใช้หมูบดนะครับ ประมาณหนึ่งถ้วยนะครับประมาณนี้ก็แล้วแต่ ความชอบเราเลยนะครับว่าเราจะทานประมาณไหนนะครับแล้วก็จะมีพริกนะครับวันนี้ผมก็ตำพริกนะครับพริกแดงจินดานะครับแล้วก็กระเทียมนะครับรวมกันเลยความเผ็ดก็ตามใจเราชอบเลยนะครับแล้วก็จะมีใบกะเพรานะครับก็อันนี้ผมปลูกเองนะครับก็จะมีความหอมนะครับส่วนเครื่องปรุงนะครับก็จะมีซีอิ๊วดำนะครับน้ำมันหอยนะครับแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับฝาเขียวนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับก็วันนี้ผมจะใส่เหล้าจีนลงไปด้วยนะครับประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับก็ทุกคนครับผมก็ตั้งกระทะกระทะผมก็ร้อนดีแล้วนะครับผมก็ใส่ลงน้ำมันลงไปนะครับนิดนึงนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ หมูที่เราสับไว้นะครับที่เราซื้อมาลงไปเลยครับผัดเลยนะครับ วันนี้ผมทำในปริมาณที่เยอะนะครับ เราก็จะผัดเลยนะครับ เราจะผัดให้น้ำในเนื้อหมูของเรานะครับแล้วก็มันของเขานะครับแห้งแบบสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะผัดก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับขั้นตอนเทคนิคง่ายๆนะครับที่เราจะผัดกะเพราให้อร่อยนะครับก็เนี่ยนะครับ จะมีน้ำจากเนื้อหมูนะครับแล้วก็มันของหมูนะครับก็จะออกมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะผัดให้เขาให้แห้งก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะผัดให้เขาให้แห้งก่อนนะครับจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะผัดให้แห้งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะผัดไปก่อน ก็ทุกคนครับผมก็ผัดมาจน หมูของเรานะครับเริ่มแห้งดีแล้วนะครับเริ่มไม่มีมันหมูแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ พริกนะครับที่ผมโขลกไว้นะครับลงไปเลยความเผ็ดเนี่ยก็ตามใจเราชอบเลยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับผมก็จะเน้นรสจัดหน่อยนึงนะครับใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเลยครับ เทคนิคง่ายๆในการผัดกะเพราให้อร่อยนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับผมก็จะผัดแบบแห้งๆนะครับ ส่วนบางทีที่เราซื้อหมูมาแล้วเราผัดเลยเนี่ยก็จะมีความมันของ น้ำมันหมูนะครับเวลาเราทานไปก็จะออกเลี่ยนๆสักนิดนึงนะครับ ใส่ไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกคนผมก็จะใส่เหล้าจีนลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมและความให้หมูของเราได้นุ่มนะครับเวลาเราทานก็จะรู้สึกละมุนนะครับ ก็จะออกแห้งๆแล้วนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากนั้นนะครับเราจะมาปรุงรสชาติกันนะครับผมก็จะใส่ น้ำมันหอยนะครับลงไปเลย ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับแล้วแต่เลยนะครับรสชาตินะครับแล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วดำนะครับลงไปเลยนะครับ รสชาติเนี่ยเราปรุงตามใจเราชอบเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นซอสปรุงรสนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ส่วนน้ำตาลทรายเนี่ยผมก็จะใส่ลงไปสักนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับจะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมาผัดให้เข้ากันเลยนะครับ ก็จะมีความแห้งนะครับ ผมจะไม่ใส่น้ำอะไรลงไปนะครับ จะผัดแบบแห้งๆนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่เราปรุงรสชาติของเราดีแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็จะใส่นะครับ ใบกะเพรานะครับลงไปเลยนะครับ ลงไปเลย ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะผัดให้เขาเข้ากันเลยนะครับ ก็จะมีความหอมจาก ใบกะเพราของเราด้วยนะครับ จะประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคแล้วครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ก็ทุกคนครับเราก็มาจัดใส่จานที่เราเตรียมไว้เลยนะครับผมก็จะตักใส่ลงไปเลยนะครับผมก็จะผัดแบบแห้งๆนะครับผัดกะเพรานะครับของเรานะครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับในการผัดกะเพรานะครับให้อร่อยนะครับผมก็จะนำหมูนะครับของผมนะครับไปผัดให้ หมูของเราแห้งดีก่อนนะครับจนน้ำมันในเนื้อหมูของเราออกหมดเลยนะครับ แล้วเวลาเราผัดแห้งๆเนี่ยก็จะไม่มีความเลี่ยนนะครับจากเนื้อหมูนะครับก็จะตักใส่ไปเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ทุกคนครับผมก็จัดใส่จานเสร็จแล้วนะครับก็เป็นเมนูผัดกะเพราหมูสับแบบง่ายๆนะครับเคล็ดลับง่ายๆนะครับในการผัดกะเพราให้อร่อยนะครับของสูตรของครัวรินฟินเวอร์นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองทำตามได้นะครับเมนูนี้นะครับกับสูตรนี้นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับในการผัดนะครับให้อร่อยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทำตามกันได้นะครับเมนูนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ